ฟันซ้อน ฟันผุจัดได้ไหมจัดเสร็จต้องใส่ฟันไหมคือตอบยากนะต้องดูเป็นเคสไปแต่จะมาอธิบายให้ฟังด้วยเคสนี้เป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะนี่จัดเสร็จประมาณสามปีเคสนี้ไม่ต้องใส่ฟันนะคะก็จะมาเรียงสวยแบบนี้เลยทีนี้เวลานัดดูอะว่าจะต้องใส่ฟันหรือเปล่าก็คือจะนับจำนวนคู่ของฟันถ้าทำออกมาแล้วเนี่ยการสบมันได้แบบปกติแล้วคู่เขาเพียงพออันนั้นอะก็ไม่ต้องใส่ซึ่งเคสนี้จริงๆอะถอนสองข้างไม่เท่ากันอันนี้ต้องถอนอยู่แล้วเพราะว่าเก็บยังไงก็ไม่คุ้มใช่ไหมต้องรักษารากเปลืองเงินอีกก็เลยดึงเอาฟันคุดข้างหลังเนี่ยค่ะมาแทนช่องว่างนี้ไปด้วยเพื่อที่จะแบบให้คนไข้มีอะไหล่อะเพิ่มขึ้นมานึกออกไหมคืออันนี้ถามว่าต้องเอาฟันคุดมาแทนขนาดนั้นไหมอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่าข้างล่างอะมีคู่สบหรือเปล่าเคสนี้คือข้างล่างน้องไม่ได้ถอนเพิ่มเลยนะคะแล้วก็ยังเก็บฟันคุดของน้องข้างในสุดเอาไว้ให้ด้วยอ่ะอันนี้ตอนจบเคสก็คือฟันของน้องอ่ะยังอยู่ครบเท่าเดิมนะคะไม่ได้ถอนเพิ่มแต่น้องมีถอนไปเองแล้วนะหนึ่งซี่ซึ่งกลับมาที่ข้างบนเมื่อกี้ใช่ไหมเราถอนอันนี้ไปหนึ่งซี่ข้างล่างถูกถอนไปอยู่แล้วหนึ่งซี่เอาฟันคุดมาแทนทั้งหมดอันนี้ก็คือจะสบได้ปกติเพราะว่าคู่จำนวนมันค่อนข้างเพียงพอสบกันได้ส่วนข้างนี้นัทก็เลือกถอนซี่นี้ไปหนึ่งซี่นะคะเพื่อให้เข้าคู่กับข้างล่างเช่นกันเนี่ยพอสุดท้ายแล้วก็จะอยากให้เขากัดสบลงมาให้มันสนิททั้งหมดแบบนี้นะคะลงคู่เป็นแบบต่อเป็นจิ๊กซอว์แบบนี้ได้นะคะซึ่งเอาจริงๆอ่ะมันตอบยากมากนะว่าแต่ละเคสต้องถอนหรือไม่ต้องถอนถ้าแบบไม่ได้มาเจอตัวตัวกันเลยแล้วตรวจในช่องปากดูการสบฟันดูการเคี้ยวแล้วก็ดูหน้าข้างดูแผ่นฟิล์มทุกอย่างของคนไข้แต่ละคนนะคะก็หวังว่าเคสนี้จะเป็นตัวอย่างที่แบบโอเคอาจจะพอนึกภาพออกนะว่าของเราต้องถอนหรือไม่ต้องถอนในเบื้องต้นถ้าเกิดใครอ่ะจะจัดอยู่แล้วแนะนำว่าให้ไปปรึกษาก่อนค่ะจะได้วางแผนประเมินกับคุณหมอเนาะว่าเคสของเราต้องจัดไหมฟันซี่ไหนเก็บแล้วคุ้มกว่าอันไหนควรจะต้องถอนไปแล้วคุ้มกว่าประมาณนี้ค่ะก็เช่นเดิมนะถ้าเกิดใครอยากมาปรึกษาที่ทูธลักษณ์ก็ยินดีนะคะก็จะมีคุณหมอที่รับจัดฟันลงทุกๆวันเลยนะทั้งสองสาขาแต่ว่าแนะนำนัดปรึกษาก่อนเข้ามาปรึกษานะคะใครสะดวกบ้านเขียวไป ไอ ดี นี้ได้เลยค่ะนี่ก็ปานั่นค่ะฟันมีปัญหามาปรึกษาที่ทูธลักษณ์ได้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ